ตรุษจีนปากน้ำโพ 108 ปี มหัศจรรย์สีสันแห่งศรัทธา จัดยิ่งใหญ่ ชมการโชว์มังกรทอง ฉลอง 60 ปี มังกรทองคณะแรกของไทย วันที่ 9 มกราคม 2567 นายทวี เสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครสวรรค์ นางวราภรณ์ เสริมภักดีกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ นายขจรเกียรติ เหล่าวกุล ประธานมูลนิธิส่งเสริมงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ มูลนิธิ สมาคมชมรม และองค์กรต่างๆ ร่วมพิธีจัดงานแถลงข่าว การจัดสืบสานประเพณีตรุษจีนปากน้ำโพปีที่ 108 กำหนดจัดระหว่างวันที่ 3 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2567 เปิดตำนานบทใหม่ที่ต่างไปจากเดิม ร่วมสักการะองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ กับงานประเพณีที่อยู่คู่ชาวนครสวรรค์มายาวนานกว่า 108 ปี นางนภพร ไกลพฤกษวรรณ ประธานคณะกรรมการจัดงานกล่าวถึงความตั้งใจที่จะจัดงานในปีที่ 108 อย่างพิเศษ โดยเติมสีสันความพิเศษมากขึ้นกว่าปีก่อนๆ เรียกว่างานนี้เรารวมความเป็นที่สุดเอาไว้มากมาย ภายในงานพบกับไฮไลท์ความเป็นที่สุดของงานตรุษจีน ที่สุดของความเฮง ความปัง กับลานบุญสีสันแห่งศรัทธาขนาดพื้นที่กว่า 1,600 ตารางเมตร พร้อมที่สุดของสีสันสวยๆ ในทุกมุมเมือง มาบันทึกความสุขความทรงจำดีๆ รับปีมังกรทองที่ปากน้ำโพ ร่วมใส่ชุดจีนกี่เพ้า มาถ่ายรูปมุมสวยๆ ตลอด 12 วัน 12 คืน กับการแสดงวัฒนธรรมจากประเทศจีน พร้อมอลังการไปกับการแสดงมังกรทองประกอบเลเซอร์ ในโอกาสครบรอบ 60 ปี มังกรทองคณะแรกของประเทศไทย และคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังมากมาย ที่สุดของสีสันในขบวนประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ทั้งขบวนกลางคืนและขบวนกลางวัน ที่ยาวที่สุดในเอเชีย และที่สุดของความอร่อย พร้อมชิมของอร่อยจากร้านดังทั่วปากน้ำโพ ที่มาออกร้านเฉพาะงานนี้เท่านั้น การจัดงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ซึ่งเป็นปีนักษัตร 2567 ตรงกับปีมะโรงงูใหญ่ หรือปีมังกรทอง จึงจัดทำมังกรทองที่มีความยาว 108 เมตร ตั้งแต่หัวจรดหางไม่รวมลำตัวส่วนโค้ง เพื่อเป็นสิริมงคลและมีความหมายดีๆ ทางด้านบริษัทจุฬาเฮิร์บจำกัดผู้สนับสนุนหลักในการจัดงาน กล่าวถึงการสนับสนุนการจัดงาน 108 ปีมหัศจรรย์สีสันแห่งศรัทธาในครั้งนี้ ว่ารู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสานต่อประเพณีที่ยิ่งใหญ่ตระการตา อีกทั้งยังสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดนครสวรรค์อีกด้วย ชาวปากน้ำโพยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนมาสัมผัสและรับความเป็นมงคลไปด้วยกัน
หนึ่ง สอง
ช่วงนี้ก็จะเป็นสามัคคีนะครับ ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน
จบการรายงานข่าว สำนักข่าว สยามนิวส์